สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่านวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์โตโยต้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้จะนำเสนอ เกี่ยวกับการ เช็ครถยนต์เบื้องต้นด้วยตนเองสำหรับวันนี้จะเป็นชิ้นส่วนอะไรนั้นตามมาดูเลยครับ ไฟปัดน้ำฝน ซึ่งตอนนี้เป็นฤดูฝนด้วยหลายๆท่านหรือไม่ใช่ฤดูฝนก็แล้วแต่อยากจะตรวจสอบด้วยตนเอง นะครับพร้อมกับทำความสะอาดด้วย นี่ คือยางปัดน้ำฝน นะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วยางปัดน้ำฝนมีลักษณะแบบนี้แบบนี้ แต่มีหลายๆท่านก็อยากจะถอดใบปัดน้ำฝนออกมาคือถอดออกมาทั้งใบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนั้นเรามาทำความสะอาดพร้อมกันตรวจสอบยางด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะถอดใบปัดน้ำฝนออกจากตัวรถได้อย่างไรนะครับ
Okay.
สังเกตได้ว่านะครับ ใบปัดน้ำฝน จะถูกล็อกเอาไว้ ดังนั้นการที่เราจะถอดออกมาเราจะต้องเอามือกดปุ่มล็อกตรงนี้นะครับดูที่มือซ้ายนะครับกดเอาไว้แล้วเราก็เอามือขวาเลื่อน เอาใบปัดน้ำฝนออกมา ซึ่งไอ้เขี้ยวล็อกจะอยู่บริเวณนี้ครับ นี่คือเขี้ยวล็อก นะครับตอนนี้เราถอดออกมาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปทำความสะอาด จะ ด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำยาอเนกประสงค์หรืออะไรก็แล้วแต่ พร้อมกับการตรวจสอบว่ามีรอยฉีกขาดหรือไม่ และก็ตรวจสอบว่าเนื้อยางแข็งหรือไม่ นะครับถ้าเกิดการชำรุดที่มากๆนอกจากปัดไม่เกลี้ยงแล้วก็จะเกิดเสียงดัง ดังนั้น ต้องเปลี่ยน สถานเดียวนะครับแต่คราวนี้สมมุติว่ายางปัดน้ำฝน ตัวนี้ ยังสามารถทำงานได้อยู่ต่อไปนะครับเราล้างทำความสะอาดแล้ว เราก็ประกอบกลับ แต่คราวนี้ขั้นตอนในการประกอบกลับ เนื่องจากว่า มันจะมีตำแหน่งการล็อกเพียงแค่หนึ่งด้าน ดังนั้นถ้าใส่กลับข้าง เวลาเปิดปัดน้ำฝนมันจะหลุดออกมาเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ เราจะประกอบกลับไปแล้ว บวกกับ ได้ตำแหน่งเขี้ยวล็อก นะครับ ถูกใส่กลับด้าน ลักษณะการเกิดปัญหาจะเป็นอย่างนี้ครับเราใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ มันก็จะหลุดออกมานะครับ นี่ นะครับ โดยหลุดออกมาโดยง่าย โดยที่เราไม่ต้องใส่เขี้ยวล็อกเลย แตะเขี้ยวล็อกนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องสลับกลับให้ไปอยู่ตำแหน่งเขี้ยวล็อกคงเดิม แล้วเราก็ใส่กลับไป ปึ๊บ เพียงเท่านี้ ใบปดน้ำฝนของท่านก็ไม่ได้หลุดออกจาก ใบปัดน้ำฝนแต่อย่างใด
Wow!
เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านยังสามารถทำได้เองได้ เรากลัวว่ามันจะหลุด ออกมาในตำแหน่งที่ใส่ไม่ตรง นะครับ ดังนั้นให้ระวังกันไว้ด้วยครับ และ
Okay.
ในช่วงท้ายนี้นะครับ นอกจากยางปัดน้ำฝนทางด้านหน้าแล้ว ในรถ อีกหลายๆรุ่นมียางปัดน้ำฝนด้านหลังด้วย ก็ให้ทำการตรวจเช็คเช่นเดียวกันครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ